นักเรียนมารอหน้าห้องเต็มไปหมด <laughs> งานมันก็เยอะเนาะแต่ว่าเด็กก็ตั้งใจมาทีละ2 คน 3 คนถ้าม.ปลายนี่ก็จะมีเรื่องของภาษาด้วยภาษาอังกฤษต่างๆพอดีผมตอนป.ตรีผมจบเอกภาษาอังกฤษก็เลยช่วยแก้ไขให้บอกโอ้โครงงานนี้ทำตั้งแต่ม.ต้นเลยเนี่ยม.2 ม.อะไรไปเนาะ แล้วก็เลยว่าโอ้โหนี่ IS นี่มันเป็นเรื่อง5บทนี่ไม่ใช่ธรรมดานะแต่ว่าเขาก็ได้เรียนรู้ process กระบวนการเขาก็มานำเสนอเขาก็ดีใจเพราะเขาต้องการคะแนนนะครับแต่ผมก็ต้องให้เขา present ที่ห้องผอ.นั่นนะมาสุดที่เราที่ผมแต่กว่าจะมาก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆทีนี้ก็เลยเห็นว่าอ๋อเขาปูพื้นให้คือตอนม.ต้นนี้ก็เน้นเรื่องของ process ก่อนกระบวนการแต่พอเป็นม.ปลายนี่ผลผลิตมันออกมาแบบเด็กคือทำซ้ำๆแล้วก็เรื่องก็มักจะเป็นเรื่องที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ม.5 ที่อาทิตย์หน้าเนี่ยจะต้องไปนำเสนอที่กรุงเทพที่โรงแรมริเวอร์ไซด์เนาะก็มีติด1 ใน 4ส่งไป21ไหมโครงงาน21 22เนี่ยก็ติดระดับประเทศอยู่1 ใน 4นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวแทนกำลังอาทิตย์หน้านี้จะเป็นตัวแทนของประเทศซึ่งจะไปนำเสนอที่ไต้หวันอะไรเนี่ยนะครับอันนี้เฉพาะของปี66นะแต่ปี65 64ใช่ไหม63เห็นรางวัลที่ระดับนานาชาติที่จดลิขสิทธิ์ไปละก็เลยว่าอันนี้เอาจริงเนาะ คือทำจริงจังต่อเนื่องหนึ่งจริงจัง นะส่วนหนึ่งก็คือมันผูกโยงไปกับครูวิทยาศาสตร์เพราะครูวิทย์นี่มีอยู่15คนเยอะ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าที่เลือก ครูคืนถิ่นมาลงที่แม่ใจมีแต่วิทย์เยอะมากเลยครับครูฟิสิกส์ที่อยู่4คนเนาะนะครับแล้วก็มาเน้นเรื่องของ IS Independent Study ก็เลยเป็นจุดแข็งนะครับตอนหลังเนี่ยเด็กที่ติดมหาวิทยาลัยนะครับใหญ่ๆนะมีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆมีธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์มช.ส่วนใหญ่คณะวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นแล้วก็แตกออกไปนะครับก็เลยมามองว่า แม่ใจนี่จุดเด่นคือเรื่องของนวัตกรรม นะฮะเรื่องวิทยาศาสตร์ต่างๆแต่อันอื่นก็ไม่ทิ้งนะครับก็เราทำไปแต่ว่าเหมือนจุดแข็งของโรงเรียนที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น ก็เลยมันยาวไปจนถึงการศึกษาของมหาลัยและเรื่องอาชีพด้วยก็เลยมองว่ามันเริ่มต้นถูกทางแล้วอะไรประมาณนี้นะครับครับขอบคุณครับ
ผมช่วยบอกนิดนึงครับปี 65 มีทั้งหมด 67 โครงงานที่ไปแข่งที่แม่โจ้ ต้องเอาแพ็คโครงงานใส่รถ6ล้อครับ คนนั่งรถทัวร์ไป
อยากไปอะ
อุปกรณ์ใส่รถ6ล้อไป นะครับแล้วก็ทะลุไปถึงระดับนานาชาติต่อไปแต่ระดับนานาชาติเนี่ยปีนี้เราส่งไป 21 โครงงานแล้วก็ผ่านกระบวนการไป 10 กว่าโครงงาน นะครับ
คือตอนนี้คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าอย่างโครงงานล่าสุดที่กำลังทำเนี่ยมันใช้สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ ซึ่งแม่ใจเนี่ยเป็นเมืองที่มีลิ้นจี่เยอะมากแล้วเมล็ดลิ้นจี่ก็ทิ้งเนาะทิ้งกองเป็นภูเขาเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ทำมาถ้ามัน work แล้วชนะนะครับก็สามารถที่จะจดลิขสิทธิ์แล้วก็สามารถที่จะเอาไอ้สิ่งที่มันเหลือใช้เนี่ยคือเมล็ดลิ้นจี่มาทำเป็น อะไรนะผลิตภัณฑ์เนาะบำรุงเส้นผมนะครับ เป็นแชมพู นะครับ ก็ผมเชื่อว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ว่าทำให้เนาะมันขยายไปสู่ชุมชน ทำให้เกิดความเขาเรียกว่าอะไรเกิดออกมาเป็นนวัตกรรมมาเป็นแชมพูที่เฉพาะพื้นที่จริงๆผูกโยงกับพื้นที่แม่ใจ เป็นเมืองลิ้นจี่อีกแล้วครับ
ผมตอบนะครับ
ค่ะ
ตอบนิดเดียวนะ
ถามนิดเดียว
ถามนิดเดียวนะครับ ทีนี้แชมพูลิ้นจี่ใช่ไหมครับตอนนี้จดลิขสิทธิ์แล้วนะครับ มีคนเอาไปต่อไหมครับ ไป OEM มีอะไรพวกนี้ไหมครับ ที่เป็นออกมาเป็น
เป็นธุรกิจใช่ไหม
ใช่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถไปสู่ท้องตลาดได้มีไหมครับ
อ๋อ
ตั้งบริษัทแล้วครับ
เขาตั้งบริษัท
ตั้งบริษัทจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ
ของ ที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนเนี่ยครับ
แล้วเอาแล้วโรงเรียนผลิตได้เหรอ
มีผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ
คือ
เออ
มีตัวอย่าง
เรา ก็ส่งโรงงานผลิตครับตอนนี้เขา
แพ็กเกจจิ้งอะไร
มีสูตรมีอะไรก็ส่งโรงงานโรงงานก็จะผลิตให้แล้วก็แพ็กเกจมาให้เราเบ็ดเสร็จหมดในนามของบริษัท เชิญได้เลย
อนุญาตเพิ่มเติมนะคะในส่วนของบริษัทนี่เรายังไม่ส่งให้ใครนะคะซึ่งการผลิตเนี่ยเราผลิตแล้วแต่ด้วยความที่เราไม่มีงบประมาณ เราให้เด็กนะคะเป็นคนขายแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ให้กับเด็ก ส่วนหนึ่งเอาเข้า ทุนของโครงการที่จะใช้ในการเรียนการสอนของ IS ค่ะส่วนหนึ่งแบ่งให้เด็กค่ะ ซึ่งเราไม่ใช่ว่าเราทำไปเรื่อย คือเราร่วมกับมหาวิทยาลัยพะเยา
เป็นแชมพูครับแต่ว่าเป็นสบู่
ซึ่งใช้แลบของมหาวิทยาลัยพะเยาในการ
ใส่แพ็กเกจสวยมาก
ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเรามีสบ่ใบบัวบกค่ะ
ความคิดมากแต่ว่ามันไม่มีต้นูทุน
ลิ้นจี่
ส่วนสบู่ที่เราได้รางวัลจาก
นะคะแล้วก็วิตามินซีตอนนี้มี 3 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งล่าสุดนี้จะเป็นลิ้นจี่
3 ตัว
ค่ะ ซึ่งก็ผลิตมาเล็กๆน้อยๆทีละ 40 ขวด 50 ขวด แต่เป็นตราของโรงเรียนนะคะ ก็ให้เด็กช่วยขายแล้วก็ ปันส่วนต่างๆ
แค่
ตามนี้ค่ะ จ้ะ
ต้องพูดถึงเรื่องการตลาดอีกรอบหนึ่ง
การตลาดนี่ยังไม่ได้
ไม่มีต้นทุน
ผมว่ามัน เออมันเป็นโครงงานระดับประเทศเนาะนะครับแล้วก็มันเป็นการพิสูจน์แล้วในเชิงงานวิจัยแล้วก็ในรั้วมหาลัยพวกเราเราก็ทำมันแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าโครงการโรงงานเหล่านี้ถ้าให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้นอาจจะหนึ่งเราทำเองอย่างเช่นโรงเรียนไปออกตาออกอะไรก็ทำได้นะครับแต่ว่า
ใช่
บางทีเนี่ยในเรื่องของการเรียนการสอนมันมีเยอะอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าจะมีบริษัทเข้ามา take over หรือว่าเราไป OEM อะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันจะได้มีอะไรงอกเงยมากขึ้นนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ครับผมก็
ไปต่อยอด
มีคนอื่นไหมครับนี่
ที่อาจารย์พูดเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่อาจารย์พูดเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น คือเดิมทีกลุ่มของผมเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปเรื่องของ เรื่องของน้ำเรื่องของฝาย พบปะกับแก่เมืองแก่ฝาย พบปะกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนเฒ่าคนแก่นะครับที่อาจารย์พูดเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นแก่เมืองแก่ฝายที่อาจารย์บอกมันฟื้นกลับมาเนี่ยมันกลับมาในโรงเรียนหรือว่ามีสื่อการสอนหรือว่าเราออกไปข้างนอก หรือยังไงฮะคือที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้หมายความว่าที่มันนำปัญญาท้องถิ่นก็กลับเข้ามาใช้ในโคกหนองนาครับอาจารย์
ของแกเหมืองแกฝายเนี่ยเราจะต้องไปเรียนรู้กับชุมชนข้างนอก
ค่ะเด็ก
หมายถึงนักเรียนออกไปใช่ไหม
แต่ที่
ค่ะเด็กออก
ใช่ฮะแต่ที่เรามีหลักสูตรคือหลักสูตรลงศพ งงไหมครับ <laughs> หลักสูตรลงศพเพราะว่าคนแม่ใจเนี่ยนะครับเขาทำลงศพทำหีบปราสาทขาย เราเคยนำประเด็นเหล่านี้มาเขียนเป็นหลักสูตรลงศพ เป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะครับหลักสูตร อะไร
อ่าหนองเลียงค่ะ
หนองเล็งทราย หนองเล็งทรายที่เรา อยู่เนี่ยที่คุณชัยกำลังถ่ายรูปเนี่ยนะฮะเราก็เอามาเขียนเป็นหลักสูตรเพื่อให้เด็กออกไปเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็บูรณาการไปในรายวิชา
รวมถึงแก่เมืองแก่ฝายด้วย
ครับรวมทั้งแก่เหมืองแก่ฝายด้วยครับ
ค่ะ
เป็นหลักสูตรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันอยู่ในหลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับ ซึ่งเราจะต้องเดี๋ยวครูนุจรีเขาจะ เล่าให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราส่งให้คุณครูเรา บางส่วนแล้วก็คุณครูทั้งอำเภอทั้งกศน ร่วมกันเขียนหลักสูตร แม่ใจศึกษา นะครับซึ่งเป็นเราอิงตอนนั้นผมอยู่ในกระบวนการการทำงาน อิงในเรื่องของ
นี่
ภูมิปัญญาเดิมก่อนเพราะว่าเราอยู่
นี่เลยครับ
ในการแข่งขันของอำเภอนำร่องนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราชูประเด็นเรื่องของเหมืองฝาย
จริง
เพราะว่าแหล่งน้ำของเราเป็นแหล่งน้ำสำคัญหนองลิงทรายเป็นแหล่งน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติ
ถ้า
เราก็เลยชูเรื่องเหมืองฝายขึ้นมา
ในเกาหลีใต้เป็นลิขสิทธิ์
ท่านนายอำเภอก็คุยกันว่าเราจะเอาอะไรประเด็นที่เป็นหลักสำคัญ
นี่เรียน
เพราะว่าพอมันหนองลิงทรายเนี่ยเราเสียตั้ง 400-500 ล้านนะ
มันหลายอย่าง
เราก็ฟื้นฟูเรื่อง
นี้พวกนี้ผลิต
ขุดแล้วเดี๋ยวมันก็ตื้นเหมือนเดิมนะ
ไฟฟ้า ตามหมายถึงว่าผลิต
ถ้าเราไม่ฟื้นฟูระบบภูมิปัญญาเดิมเพราะว่าเราต้องดักตะกอนทั้งหมด
เป็น ลักษณะของอุตสาหกรรม
แก่เหมืองแก่ฝายมันหายไปหมด
ใช้
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาแก่เหมืองแก่ฝายมาดักตะกอนอะไรพวกนี้
หรือว่า
อีกหน่อยเราก็ต้องขุดเหมือนเดิม
ของกลาง แพ็กเกจจิ้งอะไรต่างๆให้ให้ผมมา
ก็เลยพยายามที่จะเอา
ใช้คุณหมดอ่ะ
เหมืองฝายมาเป็นประเด็น
ดีมากเลย
สุดท้ายก็เอาบูรณาการลงไปสู่โรงเรียน
แบบ คนจะ หา คือเป็นแพ็กเกจ
นะครับ
กล่อง
อันนี้เราก็ได้ทำงานกับเด็กละ
ก็เลยได้
เยอะๆมาสอนดีไหมล่ะ
ก็
มีท่านอื่นมีอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไป ดูคุณครูเขาสอนข้างบนนะ
นิดเดียวผมขอนิดเดียว อ๋อ
เลยไหมคะ
ครูครับ
ได้ใช่ไหม
เมื่อวานเราไปที่กศน
ตั้งใจ ไม่ใช้เวลา
มานะครับแล้ววันนี้เรามาที่โรงเรียน
แต่ ส่วนใหญ่จะไปบรรลุตอนประมาณม.5
อยากถามทางท่านอาจารย์นิดนึงในข้อคิดเห็นนะครับของหลักสูตรแม่ใจศึกษาเนี่ยนะครับที่ทางอำเภอได้ขับเคลื่อนขึ้นเนี่ย คิดเห็นยังไงกับ โครงการนี้
ผมเอาผมก่อนเนาะเพราะว่าผมเป็นรุ่นแรกที่โดนผู้อำนวยการโรงเรียนหลอกไปอบรม
ครับ
ที่ศูนย์นั่นที่ลำปาง บอกผม2 วันจริงๆแล้วหมด5 วัน ผมถึงสบาย2ชุด คือความคิดเห็นของผมในส่วนของหลักสูตรแม่ใจศึกษาเนี่ยเรามามองประเด็นสุดท้ายคือมันต้องพูดไปถึงท่านนายอำเภอแม่ใจเนี่ย เพราะว่าท่านเอาประเด็นห้อย ของการศึกษาเข้าไปห้อยในการส่งอำเภอนำร่องนะครับ แล้วพอเอาโรงเรียน7+1+1 พักเนี่ยเข้าไป เสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้จะเอาประเด็นไหนที่เป็นโรงเรียนเข้าไปโคกหนองนาเฉยๆเนี่ยมันเดินไปไม่ได้เพราะโรงเรียนประถมมัน มีพื้นที่จำกัดบางที่เพราะนั้นไอ้7+1 พักมันเดินต่อไปไม่ได้เราก็มามองว่าไอ้โรงเรียนที่มันไม่มีเนี่ยเราควรที่จะให้เขาได้ปลูกฝังเรื่ององค์ความรู้เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นพอเราปลูกฝังองค์ความรู้เข้าไป ตกประเด็นที่กศน.อีก นะครับกศน.มีองค์ความรู้ที่กว้างขึ้นเพราะว่าเขาสอนในระดับผู้ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นกศน.เขามีกรอบวิธีคิดของเขาอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นั่งคุยกันแล้วก็จูนประเด็นกันว่าส่วนไหนที่เป็นภารกิจที่ เด็กนอกระบบการศึกษานอกระบบจะนำไปใช้ การศึกษาในระบบมันอยู่ในกรอบตรงไหนที่เป็นตัวชี้วัดเราก็เอาไปสนองตัวชี้วัดโดยใช้ประเด็นของโคกหนองนา เป็นเครื่องมือเราใช้คำว่าโคกหนองนาเป็นเครื่องมือนะครับในการเข้าไปส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ แต่ตัวกศนเนี่ยอาจจะแตกประเด็นไปหลายประเด็น หลายประเด็นมากกว่าโรงเรียนในระบบนะครับเพราะว่าเรามี2ระบบที่อยู่ในแม่ใจศึกษาคือโรงเรียนตามอัธยาศัยกับไม่ใช่โรงเรียนศึกษานอกระบบกับโรงเรียนในระบบนะครับเพราะฉะนั้นตัวกศนจะทำได้เข้มข้นมากกว่าโรงเรียนในระบบ คือเข้มข้นในความหมายของผมคือแตกสาขาไปได้มากกว่า นะครับมันเป็นอย่างนี้ที่เรานั่งคุยกันในเวทีแรกๆเลยนะครับพอหลังจากกลับมาเราก็มานั่งทำ กระบวนการของแม่ใจศึกษาโดยส่งผู้เชี่ยวชาญของแต่ละที่แต่ละโรงเรียนไปนั่งเขียนหลักสูตรกันแล้วก็นำเอามาบูรณาการว่าอย่างโรงเรียนมัธยมเนี่ยเราจะใช้ใน ในกลุ่มสาระใดที่มันจะเหมาะสมนะครับของเราเราก็โฟกัสไปที่กลุ่มสาระสังคมศาสนาและวัฒนธรรมเพราะว่ามันมีเรื่องของภูมิปัญญา นะครับแล้วก็จะเป็นจอยตรงตัวชี้วัดไหน คุณครูสังคมก็จะต้องเอาไปเจาะใส่ตัวชี้วัดนั้นเข้าไป นะครับส่วนโคกหนองนาเนี่ยเราก็เอามาบูรณาการเข้าไปในกลุ่มสารวิทย์เพราะว่ามันจะต้องมีการกับที่ระดับสูงเนี่ยเด็กทำงานมันจะต้อง กำหนดประเด็นผมนึกออกแล้วกำหนดประเด็นปัญหา เขาจะต้องกำหนดประเด็นปัญหาในระหว่างที่ทำงานอาจจะไม่ใช่เรื่องของนา อาจจะ ไปเจอเรื่องของ
แมลงลิ้นจี่
หอย เป็นเรื่องของเศษวัชพืช
อันนี้เป็นสารสกัด
นะครับเป็นเรื่องของเห็ดที่ผมลองนำมาให้เขาดู
แดง ที่เมื่อมีความแล้ว
นั่นคือประเด็นปัญหาที่เขาจะต้อง
จากการทดลองที่เราใช้
ได้กำหนดแล้วก็เขียนในหลักสูตรที่สูงขึ้น
ที่
หลักการที่สูงขึ้นแต่ส่วนเด็กๆที่เป็นเรื่องของชุมนุมเนี่ยนะครับก็เป็นการบูรณาการไป เด็กเหล่านี้จะได้เรียนรู้จากการกระทำ คงจะไม่ถึงเรื่องของกำหนดประเด็นปัญหานะครับแต่เด็กที่เป็นโครงงานเนี่ยสาระสำคัญของเขาคือเขาจะต้องกำหนดประเด็นปัญหาให้เจอ นะครับนอกจากนั้นแล้วมันมีกลุ่มอื่นเดี๋ยวทางนู้นจะน้อยใจนะครับกลุ่มอื่นที่เกี่ยวกับโคกหนองนาก็คือเป็นเรื่องของกลุ่มเด็กรักนกที่มันเกี่ยวกับบนฟ้าไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวทำลายเหมือนกันเด็กรักนกที่หนองเล็งทรายเราก็มีอยู่ที่นู่นนะครับไปจอยอยู่เรามีเด็กเราก็เอาฝั่งนู้นมาใช้ประโยชน์ จากองค์กรข้างนอก แล้วเราก็จะไปใช้ประโยชน์จาก คนแก่เหล่านี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นกรอบนะครับกรอบที่เราคุยกัน
หมดคำถามน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ด้วยนะครับ ขอเบอร์ ขออนุญาตให้ท่านดูนิดนึงอันนี้เป็นผลผลิตของ ที่ว่า เล็ดลิ้นจี ครับเล็ดลิ้นจี เป็นสบู่ เป็น แชมพูสระผม ไปได้รางวัล
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถือว่าการแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะของคณะทำงานของอำเภอนำร่องครับ ก็มี เครือข่ายภาคีเครือข่ายต่างๆ ก็ได้มาศึกษาดูงานแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสารกันนะ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาบันทึก
เฮ้ยหนูลูกครูขอเก้าอี้มาวางตรงนี้ได้ไหม
ภาพบรรยากาศ ตลอดกิจกรรมตั้งแต่ต้นมาจนถึงณตอนนี้ไม่มีการกดพอสเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าครับ
สัก 4-5 ตัว สัก 4-5 ตัวลูกมา จะ